มาดูเอฟเฟกที่ใช้ปรับแสงอีกอันหนึ่งก็คือเอฟเฟกที่ชื่อ Level นะครับ เอฟเฟกตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกอีกตัวหนึ่งที่ใช้ปรับแสง ก็จะคล้ายๆ Contrast ตัว Contrast นี่เหมือนกันนะ มันจะมีไอ้ Brightness and Contrast ใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่ง แต่ตัวนี้ก็ปรับแสงได้เหมือนกันนะครับ ก็มี Brighten อย่างนี้นะครับ มันก็จะปรับแสงมากขึ้น Darken อันนี้คือมืด Increase Gamma นะ จะมีตัวเลือกหลายอันถ้าหรือเราจะปรับเองก็ได้นะครับ อย่างนี้ถ้าปรับอย่างนี้ก็มืดนะครับ นี้ก็เป็นปรับความขาว มันจะขาวเท่าๆกันนะครับ ถ้าอันนี้มันจะสว่างขึ้นตามที่ขาวนะครับ ที่ตรงไหนที่มืดอยู่มันก็จะไม่ขาว จะไม่สว่างขึ้นมากนะครับ นี่ก็ลองไปใช้งานดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ